สวัสดีครับ วันนี้เป็นเป็นวันเสาร์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะทำการดูกราฟกันว่าเงื่อนไข เป็นแบบไหน เงื่อนไขอย่างแรกเลยที่เราจะต้องดูก็คือว่า Set Index หรือตลาดหลักทรัพย์หน้าตลาด หรือบางทีเขาเรียกว่าเรื่องดัชนี เป็นตัวชี้วัด คือดัชนีจะบอกเราเนี่ยสภาพของตลาดเนี่ย มันจะบอกเป็นเรื่องขาขึ้นและขาลง จะมีรอบสวิงของเขา เราต้องดูหน้าของตลาดจริงๆ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าตลาดเป็นหุ้น หุ้นเป็นขาขึ้น ตลาดเป็นช่วงดี ในการหาหุ้นเทรดเนี่ยมันจะง่าย สภาพตลาดดี ใครๆก็เอาเงินมาลงทุน แต่เราจะดูว่าสภาพตลาดเนี่ยอยู่ในช่วงไหน อ่า อยู่ในช่วงไหน อยู่ในช่วงของ อย่างจุดเนี้ย อ่า อย่างชุดนี้ที่เราดูขึ้นไปเนี่ย อย่าง เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้น อาร์ เอส ไอ ตัดขึ้นเนี่ย ช่วงนี้เนี่ยเข้าเทรดได้ อ่า ช่วงนี้ลงไป อาร์ เอส ไอ อยู่ตำแหน่ง Oversold เราเข้าเทรด นี่จุดนี้เหมือนกัน อาร์ เอส ไอ อยู่ Oversold เราก็เข้าเทรดได้ หาหุ้นและคัดซื้อ พอไปตำแหน่ง Overbought แล้ว ตำแหน่งนู้นแล้ว เราก็ออกก่อน อย่างจุดนี้ก็เหมือนกัน ราคาขึ้นไปถึงจุดนู้นเลยเนี่ย เราก็ออกก่อน อย่างจุดนี้ขึ้นมาเหมือนกันที่เขาลงมา หนึ่งพันสามร้อย เนี่ย เราเก็บหุ้น พอเราเก็บหุ้นเสร็จปุ๊บ เราก็ไปขายหุ้นแถวนี้ เนี่ยในตรงนี้คือเข้าเทรด จุดนี้เลยคือเราเข้าเทรด แต่ว่าพอจุดพอถึงไปตำแหน่งของ Overbought นี่แหละ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่ม histogram เริ่มแบบสั้นลงต่ำลงอะไรเงี้ย เราก็เริ่มจะตัดลงเนี่ย เราก็ไม่ทำการเข้าเทรด เราจะเข้าเทรดเมื่อไหร่ เนี่ยชุดนี้นี่ ชุดนี้ที่เราจะเข้าเทรดในหนึ่งรอราคาเขาลงมาเลย มาถึงชุดนี้ ชุดนี้นะ จุดชุดนี้เลยที่เราจะเข้าซื้อ จะทำการเข้าซื้อหุ้น คือดูจากอะไรบ้าง หนึ่ง ดูจากการเกิด price action ของ ของเขา เขาจะเป็นสีเขียวลักษณะเนี้ย สีเขียวลักษณะ เป็น price action พอเป็น price action เสร็จปุ๊บ เราก็จะดูของ เอ็ม เอ ซี ดี ว่าเกิดอะไรขึ้น เอ็ม เอ ซี ดี histogram เริ่มบอกว่าอ่อนแรงในฝั่งขาย เขาจะทำต่ำลง หรือมีจะมีการเปลี่ยนสี ให้เราเข้าเข้าดูเลยว่าหุ้นตัวเนี้ยมีโอกาสที่จะกลับตัว และอย่างที่สองคือดู อาร์ เอส ไอ มาตำแหน่ง oversold สามเงื่อนไขในการดูครับ หนึ่ง อาร์ เอส ไอ อยู่ oversold สอง เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เริ่มอ่อนแรงในฝั่งขาย histogram เริ่มจะเป็นเริ่มสั้นลง แล้วก็กราฟราคาเริ่มเกิด price action สามเงื่อนไขเนี่ย สามเงื่อนไขเนี่ยเราเห็นเนี่ยสมควรที่จะคัดหุ้นซื้อแล้ว เราจะคัดหุ้นจากไหนหนึ่งก็ดู volume อย่างที่เราเคยดูหนึ่งดู volume อย่าง พอเราดู volume แล้วคัดหุ้นมา พอคัดหุ้นเสร็จปุ๊บเราดูว่าตัวไหนจะวิ่งเราก็ดูที่ volume volume เสร็จปุ๊บเราก็คัดคัดหุ้นตัวนั้นมา และเข้าอะไร เข้าตามเงื่อนไขที่เราดู นี่เลยอย่างนี้เลยครับ หุ้นในหน้าเดียวกับเซตเลยหนึ่ง อาร์ เอส ไอ ใน Day Oversold สอง เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มอ่อนแรงฝั่งขาย สาม ราคาเริ่มเกิด price action อ่าในชุดนี้ก็เริ่มเกิด price action เนี่ยหุ้นมันเป็นลักษณะนี้เหมือนกัน ยิ่งถ้าหุ้นมี เรียกอะไร มีเอ่อ ปันผลยิ่งดีเลย มีการจ่ายปันผลสม่ำเสมอมีปันผล ค่อนข้างดียิ่งดีเลย เราก็จะให้ความสนใจหุ้น และตอนนี้เราก็ไปดูกรอบในเซ็ตละตอนนี้เรื่อง oversold overbought ใน เซ็ต นี่ก็ overbought ไปเราก็ขายอะไรทำนองเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องถือถือยาวก็ได้ เนี่ยให้รู้จังหวะในการที่ ให้เรารู้จังหวะในการที่เข้าเข้าเข้าซื้อ เข้าซื้อหุ้น ให้เรารู้จังหวะเลยว่าเราจะสมควรที่จะเข้าซื้อหรือเราจะ เราจะขายหุ้นตัวนั้น ประมาณนี้ครับ
Darling, just dive right in.